กรีโนเวีย ซึ่งเราได้เอฟมา2ดอกนะคะ รากมันก็จะแห้งแบบนี้ เราก็ตัดแต่งรากออกนะคะ ทีนี้เราดูใน YouTube ก็แนะนำว่าให้เอามาใส่ที่ตู้เย็นช่องผักนะคะ ช่องใส่ผักไว้เดือนหนึ่งแล้วรากมันจะออกนะคะ เราก็ตัดหลังจากที่เราตัดแต่งรากเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างนี้นะคะ ใส่ไว้ในกระถางเลยค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรทั้งสิ้น ที่ตู้เย็นนะคะ ช่องใส่ผักนะคะ เราก็จะเอาดอกไม้ เราก็จะเอาดอกกรีโนเวียนะคะ ไว้ที่ตู้เย็นนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวอีก1เดือนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ารากมันจะออกหรือเปล่าค่ะ สวัสดีค่ะ 1เดือนผ่านไปแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ากรีโนเวียที่เราแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ รากมีหรือเปล่าค่ะ นี่นะคะ มีรากนะคะ รากสีขาวๆนะคะ นี่โอรากออกมาเต็มเลยค่ะ กรีโนเวียของเรานะคะ พร้อมปลูกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพาไปลงดินนะคะ และปลูก เรามาดูกันนะคะว่ามันจะรอดไหม โอเคค่ะ